ก้อยไข่มดแดงเนาะจ้ะ ป๊าด เป็นตาแซ่บแฮง มาจ้าพี่น้อง บัดนี้แล้วล่ะ ก้อยไข่มดแดงเนาะจ้ะ แซ่บๆ เลย มาจ้าบัดนี้ คุ้มค่ากับการเจ็บ บ่แม่นเจ็บอย่างเดียว ตกห้วยพร้อม มันล้มเนาะจ้ะ แซ่บ เบิ่งจ้าบาดแผล น้ำขูด แซ่บคุ้มค่าอยู่จ้ะ แม่นซื้อเพิ่นกะน่าจะ 200 เพิ่นจ้ะนี่ หลายเด้อนี่ เบิ่งจ้ะ พี่น้อง มีแต่ไข่ตึงๆ แต่แซ่บแฮง แตกเปาะเปาะเปาะในปาก ผักขะเม็ก หอม อันนี้จะเอามาลองกินเบิ่งเนาะจ้ะ มะระจีน ค่ำอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็นกฮ้องเนาะ คำใหญ่ๆ โลด จั่งอิ่มเร็วเนาะ ค่ำละ ผักขะเม็กแซ่บๆ พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ กุ้งสิขูดให้เบิ่งเนาะ เบิ่งจ้ะ ไข่มดแดง ตึงๆ มาจ้ะ หอมแดง บรรยากาศนะจ๊ะ ลมคือเก่า สำหรับใผที่บ่อยากกินดิบนะจ๊ะ แกงใส่ผักหวานก็สุดยอดคือกันจ้ะ ทอดใส่ไข่ ทอดใส่ไข่ก็ได้ แซ่บคือกัน ไข่มดแดงมันๆ เนาะจ้ะ ตีเนาะจ้ะ ถ้าบ่ก้อยกินแบบนี้ กุ้งสิใส่เกลือเนาะจ้ะ ขะลนขะลนแล้วก็กินเลย แซ่บคือกันจ้ะ เพราะว่าไข่มดแดงมันแซ่บเนาะจ้ะ มันๆ เนาะ ผักเสริม หมากมะระ หมากมะระ มะระจีนเนาะ ลองกินเบิ่งจ้ะ ไข่มดแดงเข้าไป เสียงนกฮ้อง สำหรับคนมักขมก็ได้อยู่จ้ะ แซ่บ ขะเม็กนี่กินกับก้อยกับลาบก็แซ่บจ้ะ สดอีกก่อน ก้อยหลายหลาย ก้อยเบิดแล้วจ้ะ ที่ไปหามามื้อนี้ อีกก่อน โอ้ย แซ่บแฮง มันหน่วยตึงๆ แม่เป้งเพิ่นเด้อจ้ะนี่ ได้แม่เป้งพร้อม สูตรนี้นะจ๊ะ ใส่น้ำปลาแดก นัวนัว ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ก้อยใส่มะกอกก็แซ่บจ้ะ ไข่มดแดง แต่ว่ามื้อนี้ได้บักนาวมา พี่น้อง ถ้าอยากกินเนาะจ้ะ แบบนี้เนาะ ลองไปก้อยลองเบิ่งจ้ะ แซ่บแซ่บ ไข่มดแดงมันมันๆ เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะ กุ้งก็สิเมือก่อนเนาะ สำหรับไผมักคลิปนี้เนาะจ้ะ คือเก่าเนาะจ้ะ กุ้งก็ต้องฝากเนาะจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะ กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ